ชื่อแววนะคะ
ชื่อออยค่ะ
ชื่อเบลนะคะ
ชื่อนัทค่ะ
ฟองน้ำค่ะ
ชื่อใบปอค่ะ
ชื่อพอลล่านะคะ
ชื่อเล่นชื่อถิงถิงค่ะ
ระยะเวลาหลักสูตรมันแค่1 ปีค่ะแล้วรู้สึกว่าอยากทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างก็เลยเลือกเรียนที่อังกฤษค่ะ
เพราะว่าตัวเองอยากเรียนแฟชั่น ซึ่งรู้สึกว่า vibe ที่มันเอื้อต่อการเรียนแฟชั่นอ่ะก็น่าจะเป็นยุโรปมากกว่าก็เลยมาลงที่อังกฤษ
เคยไปเที่ยวมีโอกาสได้ไปเที่ยวก็เลยรู้สึกว่าเราชอบตรงนั้นก็เลยอยากไปต่อที่นู่นค่ะ
เรียน1 ปีค่ะ ก็เลยเลือกที่นี่ใช่ก็เลยเลือกอังกฤษไงที่อื่นต้องใช้เวลาเยอะกว่าเราก็เลยตัดสินใจเลือกอังกฤษเพราะอังกฤษอะเรียนแค่1 ปีเท่านั้น
ในอนาคตโลกของเรามันจะมีเรื่องของ innovation เข้ามาค่ะแล้วก็อยากจะทำธุรกิจด้วยก็รู้สึกว่า entrepreneur เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากค่ะ
ก็ตอนนี้ก็แบบ digital marketing ค่อนข้างมาแรงก็เลยรู้สึกว่าตอบโจทย์แล้วเราก็จะได้เอามาแบบทำเกี่ยวกับงานที่เราทำอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าทุกบริษัทต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยเปิดกว้างมากกว่าในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมต้องการที่จะไปเห็นการตลาดของต่างประเทศที่ว่ามันทำให้เราได้ยกระดับความเป็นมาตรฐานของธุรกิจไทยอะไรเงี้ยครับ
จากโควิดเรารู้สึกว่าวิธีที่คนเราซื้อของอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไปแค่ไปเดินเข้าเซเว่นหรืออะไรแล้วแต่มันคือการสั่งของออนไลน์แล้วเราก็รู้สึกว่าพวกโลจิสติกพวก Export Import ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันเศรษฐกิจให้ดำเนินต่อไปก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสนใจและอยากไปต่อด้วยค่ะ
อนาคตเราคิดว่าเราจะทำงานสายนี้แน่นอนแล้วเราก็มองว่ามันเป็นทางที่ดีในการที่เราไปเรียนต่อเพื่อเสริม skill ให้ตัวเองด้วย
เพราะว่าชอบค่ะแค่นั้นเลย
คาดหวังการได้ไปใช้ชีวิตคนเดียวค่ะแล้วก็ได้ไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน
ไปใช้ชีวิตที่แบบออกนอกแบบ comfort zone นิดนึงอย่างเงี้ย
คาดหวังแบบพวก friendship กับเพื่อน
คาดหวังว่าจะมีเพื่อนเพิ่ม
คาดหวังประสบการณ์ที่เราจะได้เรื่อง culture เรื่องเพื่อนสามารถกลับมาเราใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรงมากขึ้นฮะ
อยากได้วิธีการคิดของคนจากหลากหลายที่เพราะรู้สึกว่าอังกฤษมันเป็น diversity มากๆ
อยากได้ connection ค่ะ
เราก็เหมือนกันแต่ว่าเราเพิ่มในส่วนของการที่แบบเราได้ไปใช้ชีวิต ทุกเรื่อง
จริงๆช่วยได้ทุกเรื่องเลย
ช่วยทุกเรื่องตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ
ปรึกษาทุกอย่างเลย
ทุกอย่างค่ะ
หลักๆแล้วรู้สึกว่า Mango ช่วยเป็นที่พึ่งทางจิตใจมากค่ะแล้วก็ช่วยตัดสินใจในหลายๆปัญหาที่แบบแววยังลังเลอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วยไม่ให้แบบ freak out ที่แบบมหาลัย <laughs> ไม่ตอบกลับมาหรือว่าอะไรพี่เขาก็จะแบบช่วยให้เราแบบสงบสติอารมณ์ลงแล้วก็แบบใจเย็นๆนะฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครอยากไปทำงานพี่เขาก็หาแบบว่าพวก work placement มาให้อะไรอย่างงี้
หลักสูตรการเรียนหอพัก
ช่วยดู SOP ช่วยดูแบบคณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ support หมด
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
happy มาก
ผงปรุงรสของคนไทย
มี
มาม่า
มาม่ามี
ของยังชีพละกันของยังชีพ
มี
น้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยคงติดไปแน่นอนครับ
ชานมชงค่ะชาไทย
ขนมค่ะ
เงินค่ะ
ไม่รู้ว่าแย่ละ
อยากกินส้มตำ
Fish and chips ละกันค่ะ
น่าจะเป็น fish and chips อะค่ะ
Fish and chips
เราคำตอบหรือเปล่า มาม่าก็ได้ค่ะ
ยากจังหลังไมค์แบบว่ามาม่า
หนูก็คงต้องกินมาม่าที่พกไปค่ะ
อยากกินสเต็กเนื้อครับ
ดื่มเบียร์ค่ะ ตอบได้ไหมนะ
ไปแมนเชสเตอร์ค่ะ เพราะว่าอยากไปดูบอล
น่าจะไปลอนดอนค่ะ
ลอนดอนแน่นอนค่ะ
อยากไปเดอแลมค่ะ เพราะว่าแฟนขายไปเยอะ ว่ามหาลัยเขาดีมาก
อยากไปนั่งเรือในแม่น้ำครับ
อยากไปไบรตันค่ะเพราะเพิ่งดูHeartstopper มา
ไบรตันค่ะ ยังไม่เคยไป
จริงๆอ่ะหนูไม่ใช่คนเที่ยวค่ะ ก็เลยคิดว่าจะนอน ไปคนเดียวค่ะ ไม่งั้นหนูไม่เลือกนอนอยู่หอหรอกพี่ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนนะ
ไปคนเดียวค่ะ
อ้าว
<laughs> เริ่มต้นจากการที่เราไม่รู้เลยว่าฟองไปแล้วเราก็เลยไปคนเดียว แล้วก็อ้าวฟองไปด้วยเอ้าก็เหมือนไปด้วยกันแต่สุดท้ายก็อยู่คนละมออยู่ดี
ใช่ใช่
ไปคนเดียวค่ะ แต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนแล้ว
ไปคนเดียวแต่พี่ๆแมงโก้ก็มีแนะนำเพื่อนมาให้แล้วค่ะ
บอกเลยว่าแบบพี่ consult แววคือหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แววแบบเลือกไปกับ Mango ค่ะ
พี่แมงโก้แบบดูแลดีมากค่ะ ตาเหมือนเป็นแม่เราอีกคนหนึ่ง
จ่ายเงินหรือยังปอทำนี้หรือยัง เดี๋ยวมันไม่ทันนะอย่างเงี้ยเรื่อย
ด้วยตัวของ Mango เองมันดูมีความแบบเข้าถึงได้ง่าย คุยง่าย มีความ friendly ครับ ไม่ว่าเต้ยจะทักไปตอนไหน พี่ก็ตอบตลอดเวลาเลย
ยอมรับเลยว่าโดนยิง ad ค่ะ แล้วก็อีเพลงไปไปก่อนนะอะไรน่ะก็รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ยากเลย
เพราะว่าเพื่อน
พูดว่าแฟนแนะนำดีกว่า
แฟนแนะนำค่ะ
มีอะไรจะบอกกับคนที่เหมือนแบบอยากไปเรียนต่อแต่ยังไม่รู้จะเริ่มตรงไหนตรงไหน
คิดว่าหลาย ๆ คนน่ะอยากจะไปเรียนต่ออังกฤษกันเยอะมาก แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ เขาไม่รู้ว่าตัวเองอยากเรียนอะไรหรือว่าต้องไปเรียนอะไร
ให้พยายามลองศึกษาตัวเองก่อนว่าการเรียนที่ตัวเองต้องการอ่ะเราต้องการจริงหรือเปล่า
หรือว่าถ้าไม่รู้จริงๆก็ทักพี่แมงโก้ก่อนก็ได้ค่ะ
จะได้ไอเดียในการไปเรียนต่อแน่นอน
ก็คือแนะนำว่าติดต่อเอเจนซี่แล้วก็ดีที่สุดก็คือ Mango ค่ะ
แนะนำค่ะมาหาได้เลยค่ะ พี่ๆ support เต็มที่ค่ะ
แนะนำให้มาหาพี่แมงโก้ตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่เริ่ม
จริงๆ แนะนำเพื่อนไปแล้วด้วย
ขิงว่า
อุ้ย
ก่อนอันนี้ก็แนะนำไปแล้วคนหนึ่ง
แนะนำค่ะแนะนำ